สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง V Victory นะครับ ตอนนี้อยู่ช่วง Victory New วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะมาดูทัวร์นาเมนต์ Step-Up Pocket Win ครั้งที่ 1 ครับผม ชิงเงินรางวัลทั้งหมด 10 ดอลลาร์สหรัฐนะครับ ในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับมีผู้แข่งขันทั้งหมด 298 ท่านผมก็ถือว่าเยอะนะครับทุกคน อันนี้นะครับจะเป็นทัวร์นาเมนต์แรกนะครับหลังจากมี mini booster pack เข้ามาเลยนะครับผมเดี๋ยวยังไงเรามาดู meta เกมกันก่อนนะครับว่าแต่ละคนนะครับเอา deck ไหนมาเล่นกันเยอะที่สุดนะครับเพื่อนๆ อันดับที่1นะครับจะเป็นเซราบี้นัชชี่ครับผม 26 คนนะ win rate 45 ครับ อันดับที่ 2 ครับลีเฟียกับเซราบี้นะครับ 22 คน win rate 61 ครับผม ผมก็มองว่า deck เนี้ยตอนนี้เก่งจริงๆนะครับผมลีเฟียเซราบี้ครับผม อันดับที่ 3 นะครับจะเป็นดาร์คไลน์เมเนโซนครับ 18 คนนะครับ 47%นะครับ อันดับที่ 4 ครับชาลิซาดไฟเยอร์นะครับผม 16 คนนะครับผมอัตรา win rate 21 นะครับ ผมมองว่าการมาของพืชนะ deck ไฟก็น่าจะมาด้วยนะทุกคนแต่ win rate กลับต่ำนะครับผม อันดับที่ 5 นะครับฟรีเซอร์ครับกับ 18 เทนเนอร์เนาะ14 คนนะ win rate 58 ถือว่าดีมากๆเลยนะครับ อันดับที่ 6 ครับเป็นเกดอสเก็กคุงะเนาะ9 คน win rate 10 ครับผม อันดับที่ 7 นะครับผมเป็นพาวเกียร์ชาวเวิร์ด9 คน win rate 28 นะครับ แล้วก็อันดับที่ 8 นะครับผมเป็นมิลคูเซอร์ไนท์7 คนนะครับ ไม่ชนะใครเลยครับทุกคน โอ้น่าเศร้ามากๆเลยนะครับผม แต่อยากให้ดูอันนี้หน่อยนะครับ เป็นเดียก้านะครับกับอาเซอุสนะครับผม 7 คนนะ win rate 56 นะครับผมในการแข่งขันครั้งนี้ผู้แข่งขันทั้งหมด 298 คนก็ถือว่าเยอะเหมือนกันนะครับผม แต่ว่าในจำนวนตอนนี้ทุกคนก็คือแบบว่า deck มันจะค่อนข้างหลากหลายเนื่องจาก meta ยังไม่นิ่งนะครับผม ตรงนี้ก็อาจจะวัดอะไรไม่ได้เยอะนะครับผม เดี๋ยวยังไงเราไปดูเส้นทางของผู้ชนะกันเลยครับ เส้นทางของผู้ชนะนะครับผม The Super TNT นะครับ คนนี้เลยนะครับ เขาเล่น deck เพาเกียร์กับ 18 มงกุฎครับผม กับ 18 เทนเนอร์นะครับ ผมก็ชนะมารอบ 16 ทีมนะครับทุกคน อันนี้นะ 2-1 นะครับ แล้วก็มา 2-1 นะครับ รอบ 8 นะ รอบ 4 ก็ 2-0 นะครับ แล้วก็รอบชิงก็ 2-0 ครับผม อันนี้นะครับก็จะเป็นหน้าตาอันดับ 1 ถึงอันดับที่ 8 เลยนะครับทุกคน อันดับที่ 1 นะครับ The Super TNT นะครับ เล่นเพาเกียร์นะครับ กับ 18 เทนเนอร์นะครับ อันดับที่ 2 คุณเรนตะคนญี่ปุ่นนะ อันนี้เราน่าจะเคยพูดถึง deck ของเขาไปแล้วนะครับ เป็นดาร์กไลท์กับเก็กคุงะครับผม อันดับที่ 3 นะครับผม อันนี้ก็เป็นเพาเกียร์ชาวเวิร์ด อันดับที่ 4 คุณเซนิเกมเราเคยพูดถึงเขาไปแล้วนะครับ ก็จะเป็นอันนี้ครับผมลีเฟียกับเซราบี้นะครับ อันดับที่ 5 นะครับผมเป็นเดียก้ากับอาเซอุสครับผม อันดับที่ 6 ครับเป็นเกียร์ดอสนะครับ อันดับที่ 7 ครับฟีเซอร์ครับผม อันดับที่ 8 ครับเป็นลีเฟียกับเซราบี้ครับผม ครับ แล้วผมจะลองเลื่อนลงมาทุกคน อันนี้ก็เป็นหน้าตานะครับผมของแต่ละอันดับนะคร่าวๆนะครับผมประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวยังไงเราไปดูอันดับที่ 8 กันเลยครับผม อันดับที่ 8 นะครับลีเฟียกับเซราบี้นะครับผม deck นี้ตอนนี้ค่อนข้างมาแรงนะครับทุกคน อันนี้นะครับเขาก็ได้ใส่นะครับอีวุยเป็นอีวุยทอยเทพนะครับผม แล้วก็ใส่ลีเฟีย2นะครับ แล้วก็เซราบี้2เลยนะครับผม ผมก็ถือว่าโอเคนะ ก็บางคนอาจจะใส่เซราบี้1ก็ได้นะครับ แล้วแต่ความถนัดละกันนะครับผม อันนี้เขาได้ใส่นะครับตัวสามัญนะครับผมก็จะเป็นนี่นะครับผมออคิดจัว2โปเกมอนเสิร์ช basic 2อิริกาฮิว2ครับ อันนี้ 6 ใบนี้คือสามัญของ deck นี้เลยนะครับผม อันนี้เขาใช้ Energy พืชนะครับทุกคน เขาได้ใส่ฮิวมา2นะครับ heal potion ธรรมดาเนาะ แล้วก็ใส่โปเกมอน Communication มา 1 ผมถือว่าโอเคแล้วใส่มา 1 ใบเนี่ย แล้วได้ใส่ซาบิน่ากับไซรัสมาเป็น key card อย่างละ 1 ใบก็โอเคนะครับผม ในส่วนของตรงนี้เขาได้ใส่ Giant Cape มา 2 ใส่ตัว Rocky Helmet มา 1 นะครับ ก็แล้วแต่คนนะ แล้วแต่สไตล์นะครับผมก็มองว่ามันก็ได้นะทุกคน คือจะใส่แบบว่าเป็น Giant Cape 1 Rocky Helmet 1 ก็ได้ หรือว่าจะไม่ใส่ Rocky เลยก็ได้ หรือจะไม่ใส่ตัวผ้าคลุมใส่แต่ Rocky เลยก็ได้เหมือนกันนะครับ อยู่ที่ว่าเราอยากเล่นแบบไหนเนาะ แต่ถ้าเราใส่ผ้าคลุมใช่ปะผมก็มองว่าเอามาแปะตัวนี้ปุ๊บ มันก็ขยายเพดานไป 160อ่ะเราก็โดนพาวเกียร์ตีไม่ตายนะครับ แต่ว่าเมื่อตัวนี้อยู่ที่ Active Zone อ่ะผมว่ายังไงก็เป็นเป้าให้คนอื่นมาโจมตีอยู่แล้วครับผมการที่เราใส่ Rocky Helmet ไปก็สะท้อนกลับไป 20 ก็อาจจะดีกว่านะครับทุกคน ครับอีวุยทอยเทพนะครับ ผมก็แปะ 1 นะครับ ตีไปเนาะก็จะทอยเหรียญจนกว่าจะได้ก้อยนะครับ ได้หัวกี่เหรียญคูณ 20 เป็น damage ครับ ถ้าได้หัว 5 เหรียญก็ คูณ 20 ก็ damage 100เลยนะครับผม ยังไงเราก็ต้องลงอีวุยมาเป็นตัวยืนหน้าอยู่แล้วเนาะถ้ามีโอกาสทำได้นะครับ ยืนหน้าปุ๊บแปะจี้ไว้1ครับ ตาหน้ามาปุ๊บแล้วก็อีโวรีเฟียมาเลยนะครับอีโวเสร็จนะครับผมเราแปะจี้ตรงนี้ก็จะกลายเป็น2เนาะแล้วก็ใช้ ability 1 ครั้งต่อ1 turn นะครับ เราสามารถ add energy พืชนะจาก energy zone นะครับ ไปแปะโปเกมอนพืชนะครับ ในสนามตัวไหนก็ได้แล้วก็แปะให้ตัวเองก่อนก็ได้นะครับผมจะได้ตี 70 ครับผม จากนั้นนะครับ เมื่อเรามี 3G ตี 70 ได้แล้วนะครับ จากนั้นเราก็แปะจี้ที่เซราบี้ก็ได้ครับผม แล้วเมื่อเซราบี้นะครับ energy เยอะพอหรือเรามองว่าจะขึ้นไปปิดฉากแล้ว เราก็ค่อยถอยรีเฟียเอาเซราบี้ขึ้นไปปิดนะครับผม ประมาณนี้เนาะทุกคน deck นี้ผมว่ามันเก่งจริงๆครับยุคนี้นะ อันดับที่ 7 นะครับฟีเซอร์กับ 18 เทนเนอร์ครับผม ผมก็มองว่า deck นี้ก็เก่งนะครับ ยิ่งตอนนี้นะครับผมมีการ supporter ใบใหม่นะครับอิลิดะนะครับผมก็ heal 40 นะครับผมให้กับโปเกมอนที่มี Energy น้ำแปะอยู่นะครับทุกคนผมก็ถือว่าดีมากๆเลยนะครับ ครับ อันนี้เขาจะใส่ฟีเซอร์2เนาะตี 40 ถ้าแปะ 2 ตี 80 ถ้าแปะ 3 นะครับ แล้วก็ทำ damage แกนพลังตัวละ 10 นะครับผม ผมว่าเอฟเฟกต์นี้เพื่อนๆน่าจะเจอมาเยอะแล้วล่ะ Key card ของเขานะครับ หลักๆก็น่าจะเป็น 6 ใบนี้ก่อนนะครับผมก็คือออคิดจั่ว2บอล search basic 2แล้วก็มิทที่2นะครับ ส่วนที่เหลือก็แล้วแต่เลยครับผมเขาเลือกใส่อิริดะมาอีก 2 นะทุกคน เพราะว่าเอามา heal เพิ่มนะครับ ผมก็ถือว่าดีนะ เพราะว่าเราสามารถใช้คู่กับตัว potion ธรรมดาได้ด้วยใช่ไหมทุกคน ครับ มันก็ใช้คู่กันได้เนาะ เอามา heal ผมว่าก็ work นะครับผม แล้วก็ได้ใส่โปเกมอนทูนะครับผมมาอย่างละใบนะครับผมก็ใส่ให้อย่างละตัวเนาะ แล้วก็อันนี้เขาก็จะมีซาบิน่ากับไซรัสอย่างละ 2 เลยนะ ผมก็ว่ามันก็ work นะครับ เอามาทำจังหวะทำเกมเนาะ แล้วก็อันนี้ได้ใส่จีโอวานี่มาเผื่อ damage ขาด ผมก็ถือว่าดีนะครับผม ถ้าตรงไหนเพื่อนๆไม่ชอบก็สามารถปรับได้นะครับผม แต่แบบนี้ผมก็ถือว่าเก่งแล้วนะทุกคน ไม่จำเป็นต้องใช้ดอนนะ แต่ว่าอาจจะไม่มีลีฟในการถอย ก็คือเล่นจนตัวตาย พอตายแล้วค่อยเอาอีกตัวขึ้นไปตีประมาณนี้นะครับทุกคน อันดับที่ 6 นะครับผมเป็น deck เกียร์ดอสนะครับ อันนี้ก็ค่อนข้างแปลกนะทุกคนแบบใส่มาเหมือนจับฉ่ายนะแต่ที่จริงมันก็เล่นได้นะครับผม ครับก็เขาใส่คอยคิง2ใส่เกียร์ดอส2เลยนะทุกคน แต่เขาใส่ตัวนี้มาด้วยนะครับผม ตัวนี้ก็คือ 81 ตี 30 ครับเป็นอาโกยืนข้างหน้าก่อนเนาะ เลือด 70 นะครับผม หรือว่าอาจจะลงตัวนี้ไปแทนนะครับผม คาโมเนกิเนาะ 81 ตี 40 เลยนะ แต่เลือดอาจจะต่ำกว่าตรงนี้ 10 เนาะ แล้วก็มีโรตอมด้วยนะครับทุกคน โรตอมเนี่ยก็ 81 ตี 20 นะครับ ถ้าตีใส่ตัวที่ใส่โปเกมอนทูก็จะกลายเป็น damage บวกอีก 30 กลายเป็น 50 เลยนะครับผม ผมมองว่าเขาใส่อย่างละ1อ่ะ เพราะว่าอาจจะแบบว่ามากันก็ได้นะ มากันเหมือนกับกันพวกธาตุที่จะมาโจมตีอะไรอย่างเงี้ยทุกคน อย่างตัวเนี้ยแพ้ธาตุไฟฟ้าใช่ป่ะ ปัจจุบันไฟฟ้าก็ไม่ค่อยเห็นแล้วนะครับผม อันนี้ก็แพ้ไฟฟ้าเนาะ ก็ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ ส่วนตัวนี้ครับก็ ผมก็มองว่าถ้าเจอแบบ พวกที่สวมใส่นะ ถ้าเราไม่เจอต่อสู้ก็เอาลงไปหวดได้หมดเลยนะครับ ผมว่ามันก็โอเคนะทุกคน ผมมองว่าเขาน่าจะมองเรื่องการแพ้ธาตุด้วยนะครับผม เอามายืนข้างหน้าแทนดูดิกอน คือสามารถแปะ1ตีได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย น่าจะประมาณนี้เนาะ ในส่วนของสามัญเขาใส่โปเกบอลนะครับ แล้วก็ออคิดเนาะ แล้วก็มิทตี้นะครับ 6 ใบนี้เนาะ เขาได้ใส่ซาบิน่าไซรัสมาอย่างละ1นะครับผม เป็น key card ใส่อิริดะมา1นะครับ เผื่อ heal นะครับ อาจจะ heal ตัวนี้ก็ได้ หรืออาจจะ heal เกียร์ดอทก็ได้นะครับผมก็ดีนะ ใส่เอ็กซ์ปีดมา1ผมก็ถือว่าดีนะครับ เอามาถอยพวกนี้โดยเฉพาะครับผม ผมมองว่าเขาน่าจะเอามาถอยและสลับขึ้นตีกันเองนะ ถ้าแบบว่าถอยแล้วเอาเกียร์ดอทขึ้นไปอ่ะ ผมว่าเขาน่าจะแบบ retreat ทิ้ง energy ทิ้งเลยครับ ไม่ต้องใช้ X Speed เอาเกียร์ดอทขึ้นไปเลย น่าจะประมาณนี้มากกว่าเนาะ อันนี้เขาใส่โปเกมอน Communication มา1ผมก็ถือว่าโอเคนะครับ ใส่เจนเคฟมา1แล้วก็ใส่ Rocky Helmet มาอย่างละ1ด้วยครับผม ผมมองว่า deck นี้ก็แปลกๆนะผมคงต้องลองอ่ะจะได้รู้ว่าเป็นยังไง แต่ผมมองว่าปัจจุบันเนี้ยบางทีอ่ะตัวหน้าหรือแต่ละ deck อ่ะต้องอาศัยในการบ่มเพาะพลังใช่ไหมครับ เขาก็เอาตัวพวกนี้ไปโขกก่อน โขกตีก่อนป้องๆเนี่ย แล้วค่อยเอาเกียร์ดอนขึ้นไปตบ ก็ได้เหมือนกันนะทุกคนน่าจะประมาณนี้นะครับผม อันดับที่ 5 ครับ เป็นเดียก้าอาซิอุสแล้วก็เชมินครับผม เชมินนะครับ ทุกคนก็จะ heal นะครับ 10 damage นะครับ แต่ ability เนี้ยต้องกดใช้นะทุกคน เขาสามารถ heal 10 damage ทั้งสนามได้ทุกคนสนามฝั่งเรานะ 1 ครั้งต่อ 1 turn นะครับผมก็ถือว่าดีมากๆเลยนะครับ เดียก้านะครับผมตัวนี้จะยืนข้างหน้านะครับผมแปะครบ 2 จี้นะครับ ใช้ท่าแรกนะครับ ตีปุ๊บแปะจี้ที่โปเกมอนตัวหลังแล้วก็แปะให้อาซิอุสนะครับผม แล้วก็มีอันนี้ครับ ถ้า Heavy Impact ถ้าเราแปะครบ 4 ก็ตี100นะครับผม เชมินยืนหลังอยู่แล้วเนาะเดียก้ายืนหน้าอาซิอุสยืนหลัง แล้วเมื่ออาซิอุสนะครับได้รับไป 2 จี้ใช่ไหมทุกคน สมมติถ้า turn ปัดไปนะครับ เราสามารถถอยเดียก้าลงมาก็ได้นะ แล้วก็เติม energy ให้อาซิอุสจะมี 3G นะครับผม แล้วก็เอาไปตีเลยก็ได้เหมือนกันนะครับทุกคน Ability ของอาซิอุสนะครับก็จะไม่โดนนะครับผมสถานะผิดปกติอะไรเลยนะครับผม ส่วนอันนี้นะครับก็จะ 83 ตี 70 นะครับ แล้วก็จะบวก damage 20 damage นะครับ ตามจำนวนแผงหลังของฝั่งเรานะครับผม มี 1 ตัวบวก 20 กลายเป็น 90 มี 3 ตัวบวก 60 กลายเป็น damage สูงสุด 130 ครับผม ผมก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะ เดียก้าตีไปก่อน 30 ใช่ปะพอตัวนี้ขึ้นไปถ้าแผงหลังเรามี 3 ตัวใช่ไหมก็กลายเป็น 130 ใช่ก็ damage รวมกันก็กลายเป็น 160 นะครับ EX ก็ตายเยอะอะทุกคน แถมว่าเรายังมี heal จากเชมินอีกนะทุกคน มันก็ทำให้ฝ่ายตรงข้ามอะ control อะไรค่อนข้างลำบากนะครับผม ครับในส่วน item supporter นะครับก็มี Professor Research นะครับจั่ว2เนาะโปเกบอล Search Basic 2นะครับสามัญนะครับผม อันนี้เขาใส่ลีฟมา 2 ก็เผื่อมาถอยตัวเดียก้าเพื่อไม่ให้เสีย Energy ด้วยครับผม หรือว่าถ้าเชมินอยู่ข้างหน้าก็รีบถอยก็ได้เนาะ ครับ แล้วเขาก็จะมีคีย์การ์ดเป็นดอน เผื่อว่าเดียก้าตีไปปุ๊บแปะจี้ตัวหลังแล้ว เราตาหน้าเราก็แปะจี้ให้เป็น 3 ใช้ดอนดึงจี้จากตัวหลังขึ้นมากลายเป็น 4 100 ตีได้เลย มันก็โอเคมากๆเลยนะครับผม ครับ แล้วก็มีเจียวนี่1ใบเผื่อ damage ขาดนะครับซาบีน่าเนี่ยอาจจะถ่วงเวลาก็ได้ หรือว่าจะสลับมาปิดเกมก็ได้ไซรัสเนี่ยบางทีเราอาจจะซาบีน่ามาตีก่อน แล้วเมื่อเขาถอยไปเราค่อยไซรัสเอาขึ้นมาฆ่าอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับผม มี heal นะครับมาเป็นคีย์การ์ด1ใบนะครับ X Speed 1 ผมมองว่าอันนี้มาถอยเชมินโดยเฉพาะเลยครับผม ถอยผมว่าเยอะนะเขาใส่ค่อนข้างเยอะ deck นี้ก็น่าจะค่อนข้างพิวพอสมควรครับผม แล้วก็ใส่โปเกมอนทูนะครับเป็น Giant Cape มา 1 นะครับ แล้วก็ Rocky Helmet 1 นะครับ ในส่วนของ Rocky Helmet เนี่ยยังไงต้องแปะที่เดียก้าอยู่แล้ว ส่วน Giant Cape อ่ะก็ต้องแปะที่อาร์ซิอุสนะครับ ให้เลือดขยายเพดานเป็น 160 ครับผม โดนเพาเกียร์ตี one hit ไม่ตายนะครับทุกคน ผมก็มองว่ามัน work มากๆครับ deck นี้ผมอยากเล่นนะ มันน่าเล่นจริงๆครับทุกคน อันดับที่ 4 นะครับผม อันนี้ก็จะคล้ายกับอันดับที่ 8 เนาะ แต่อันนี้นะครับเขาจะใส่เซเลบี้แค่ตัวเดียวนะครับทุกคน ครับก็แล้วแต่คนเลยครับว่าจะใส่ยังไงนะครับ วิธีการเล่นก็เหมือนเดิมนะครับอีวูยืนหน้าเซเลบี้ยืนข้างหลังครับผม แล้วเราก็ใช้นะครับการ์ด supporter กับ item นะครับ ส่งเสริมให้ฝั่งเราเล่นง่ายขึ้นนะครับ เมื่อถูกตีมาอาจจะฮิวอิริกะเลยก็ได้ หรือว่าอันนี้เขาใส่ซาบีน่ามา 2 ใส่สลัดมา 1 นะครับ เราอาจจะแบบเอ้ยตัวหลังเขาบ่มเพาะพลังอยู่เงี้ยเขาต้องใช้เวลา เราอาจจะซาบีน่ามาตีก่อน เมื่อเขาเสีย energy ในการถอยกลับไปสลัดขึ้นมาฆ่าเลยครับผม ทีนี้เขาก็จะไม่เหลือ energy แล้ว เราก็จัดการเขาได้ง่ายขึ้นครับผม อันนี้เขาก็จะมีฮิว2เนาะอิริกะก็ 2 เหมือนกัน มี speed มา1นะ speed ผมก็ดีครับ เอาไว้ถอยพวกนี้นะครับผม แล้วก็โปเกมอน Communication ใส่ 1 ก็เพียงพอแล้วครับ แล้วก็มี Giant Cape มา 2 เลยนะครับผม ผมก็มองว่า deck เนี้ยเอามาขยายเพดาน Max HP แล้วก็ฮิวกระจายครับผม น่าจะประมาณนี้ครับ มันก็โอเคนะครับ แล้วแต่คนเนาะ แต่บางคนถ้าจะไม่ใส่ผ้าคลุมก็ใส่ตัวหมวกกันน็อกก็ได้นะครับ ผมก็โอเคเหมือนกันครับ อันดับที่ 3 นะครับ อันนี้นะเป็นพาวเกียร์ชาวเวิร์ดนะครับผม อันนี้ก็ไม่มีการ์ดใหม่สักใบเลยเนาะ เป็นการ์ดรุ่นเก่าหมดเลยนะครับ แต่ deck นี้ก็เก่งอยู่นะทุกคน เราก็เคยเล่นในช่องของเราไปแล้วนะครับ แต่ว่าในช่องของเราอ่ะจะใส่เป็น อี วี ตี 20 นะ ไม่ได้ใส่ eevee ทอยเทพมานะทุกคน ผมมองว่าเอา 20 damage ไว้ก่อนดีกว่านะครับผม แต่เขาอาจจะมองว่าเผื่อสร้างปาฏิหาริย์ได้ในตอนที่แบบว่าลำบากอะไรอย่างเงี้ยทุกคน หรือว่าเรากำลังจะแพ้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ครับหลักๆยังไงเราก็ต้องมันลงมานะพี่ไปก่อนนะทุกคน ยืนข้างหน้าเนาะ แล้วเมื่อตีไปก็แปะ energy ให้ 2 ตัวนะครับ โปเกมอน 2 ตัวที่อยู่มานะสำรองนะครับ ตัวละ 1 จี้นะครับผม เราอาจจะแปะให้เพาเกียร์ แปะให้ตัว eevee ไปก่อนก็ได้ พอ turn ถัดไปแล้วค่อย evo ชาวเวิร์ดมา แล้วก็ถอยมานะพี่โยก energy ให้กับเพาเกียร์ก็ได้ขึ้นไปก็ได้ แต่ว่าถ้าเราต้องการทำ damage 150 ใน turn ที่2อ่ะ ก็คือสมมุติเราเล่นคนที่ 2 ใช่ไหม เราเอามานะพี่นะครับ ตีไปแปะ energy ที่ eevee แล้วก็ตัวเพาเกียร์ สมมติฝ่ายตรงข้ามตีมามานะพี่ไม่ตายแล้วกันนะ หรือว่าไม่ตี อันนี้นะครับผมให้เราใช้ X Speed ครับ ถอยมานะพี่มา Energy มานะพี่ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับผมเอาเพาเกียร์ขึ้นไปเนาะ แล้วก็ Evo ตัวชาวเวิร์ดมาเลยนะครับผม ตอนนี้ Energy ในสนามมี 3 นะครับ เราก็ได้แปะ Energy จาก Energy Zone ให้เพาเกียร์เพิ่มขึ้นไปก็กลายเป็น 2 ใช่ไหมครับ แล้วก็ใช้ความสามารถของชาเวิร์ดโยกจี้จากตัวชาเวิร์ดเอง แล้วก็มานะพี่ขึ้นให้เพาเกียร์ ก็จะมี 4G พอดีเป๊ะ สามารถตี 150 ตั้งแต่ turn ที่ 2 เลยนะครับผม ก็ถือว่าดีมากๆนะครับทุกคน ครับในส่วนของมิทที่นี้เขาใส่ 2 นะครับเป็นบอล search basic 2ออคิดจั่ว2นี่คือสามัญครับผม อันนี้เขาได้ใส่ไซรัสมานะครับ ผมมองว่าเขาอาจจะคิดว่าแบบว่าเขาตีตรงเนี้ยเผาเกียร์ไปสร้าง 20 damage เก็บแผงหลังอยู่แล้วนะครับ ยังไงก็สามารถไซรัสมาได้ น่าจะประมาณนี้นะครับผม เขาได้ใส่ Giovanni มา 1 นะครับ มาเผื่อไว้เนาะ บางทีว่าเผาเกียร์ damage 150 มันขาดไป 10ไง อันนี้ก็เพิ่มอีก 10 <laughs> ประมาณนี้นะครับทุกคน ครับเขาได้ใส่ A Speed ถึง 2 นะถือว่าเยอะมากๆเลยนะ แล้วก็มี Giant Cape 1 ขยาย Max HP ของเพาเกียร์ก็ได้นะครับผม แล้วก็ Rocky Helmet 1 อันนี้อาจจะมาแปะที่มานะพี่ก็ได้นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับทุกคน อันดับที่ 2 นะครับ อันนี้ก็เป็น list deck อันเก่าเลยเนาะ ครับก็จะมีเซตเก็กโคงะอย่างละ2นะครับดาร์กไล2นะครับดูดิกอน2นะครับ แล้วก็ใส่เคนทารอสมา 1 นะครับทุกคน deck นี้นะครับก็เป็น deck สาย control เลยนะทุกคน ใช้ Energy ก็คือ Energy มืดอย่างเดียวนะครับผม ตัวที่ยืนข้างหน้าก็ต้องเป็นดูดิกอนอยู่แล้วเนาะ เอาไปยืนปุ๊บเนี่ย เวลาศัตรูตีมาสะท้อน 20 damage กลับไปนะครับ เราก็จะแปะ Energy นะครับผมที่ดาร์กไลนะครับ หรือเคนทารอสก็ได้นะ เราก็ต้องลองดูนะครับว่าจะแปะที่ตัวไหนดี แต่ผมมองว่าควรแปะดาร์กไลมากกว่านะ แต่ว่าถ้าฝั่งนั้นเราเห็นชัดๆเลยว่าอาจจะเป็นเหล็ก เป็นเดียก้าอาซิอุสเราอาจจะแปะที่ตัวนี้ก็ได้นะครับทุกคน มันก็ต้องลองเล่นดูนะครับ แล้วก็อันนี้ครับกบนะครับ กบก็อยู่แผงหลังตลอดครับ เก็กโคงะคอยช่วยยิงส่งเสริม 20 damage นะครับผม ประมาณนี้นะครับทุกคน แล้วก็ในส่วนของ item supporter นะครับ ใส่ออคิดจั่ว2นะครับโปเกมอน search basic 2คือสามัญนะครับ อันนี้ใส่ลีฟมาด้วยครับ ก็หลักๆก็ไว้ถอยดูดิกอนนะครับ หรือว่าอาจจะมีดาร์กไลท์ขึ้นตัวแรก หรือแคนทารอสขึ้นตัวแรกเนี่ย เราอาจจะรีบถอยมาเอาดิกอนขึ้นไปแทนอย่างนี้ก็ได้นะครับผม อันนี้ได้ใส่ไซรัสมาด้วยผมก็ถือว่า work นะ อาจจะเก๊กคงอะยิงตัวหลังไปไซรัสขึ้นมา แล้วก็เอาที่เหลือกระหน่ำตีอย่างนี้ก็โอเคครับผม แล้วก็ใส่โปเกมอน Communication มา 1 ผมก็ถือว่าโอเคแล้วนะ เพราะว่าเรามีแค่เซตกบนะครับที่มีทั้งหมด 3 ร่างนะครับผมก็ใส่มา 1 ครับผม เพราะถ้าใส่เยอะกว่านี้บางทีเราอาจต้องสูญเสียการ์ดบนมือไปด้วยนะครับทุกคน ผมมองว่าแบบนี้ก็ work ครับสาย control แต่มันอาจจะเล่นค่อนข้างยากนะครับ แต่ถ้าเราสามารถประคองมาได้ในช่วงต้นเกมมาจนถึงกลางเกมปุ๊บเนี่ย เราจะเล่นง่ายขึ้นแล้วครับทุกคน อันดับที่ 1 นะครับเพาเกียร์กับ 18 เทนเนอร์นะครับผมบอกเลยว่า ผมตกใจจริงๆครับที่เห็น list deck เนี้ยเป็นที่ 1 นะครับผม คือมันค่อนข้างเล่นยากนะทุกคนพอเราต้องใช้ถึง 4 จี้อ่ะแล้วก็เมื่อใช้ไปแล้วจี้ก็หมดนะทุกคน คือแบบว่าเราต้องมีดวงที่ดีมากๆด้วยนะครับ แล้วก็การ์ดพวก supporter ต้องขึ้นมาส่งเสริมเรามากๆนะครับทุกคน เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเขาใส่อะไรบ้างนะครับ อันนี้เขาได้ใส่ออคิดจวด2โปเกมอนเสิร์ฟ basic 2มิที่2นะครับ 6 ใบนี้คือสามัญเลยนะครับผม แล้วก็ใส่ซาบิน่ามา2เซรัสมา 2 ด้วยนะครับผม อันนี้ก็น่าจะใส่คล้ายๆกับตัวฟิสเซอร์กับ 18 เทนเนอร์นะคล้ายๆกันนะครับทุกคน แต่เนี้ยครับเขาใส่อิลิดะมาแค่ใบเดียวนะครับผม ไม่ได้ใส่ 2 ใบนะเขาก็กะมาฮิวคู่กับตัวนี้แหละ potion นะครับผม potion นี้ก็มี 2 ใบนะ แล้วเขาใส่ Giant Cape มา 2 เลยนะครับผมก็ถือว่าดีนะครับผมมา ถ้าเรามาแปะปุ๊บก็ขยาย Max HP แล้วก็มีโอกาสตายที่ยากขึ้นนะครับทุกคน แต่นี้เขาได้ใส่ Rocky Helmet มาเพิ่มอีก 2 เหมือนกันนะครับผม มันเยอะมากๆเลย อาจจะต้องดูว่าแต่ละตาควรเล่นกับตัวหมวกหรือผ้าคลุมดีกว่ากันเนาะน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับผม มันก็พูดยากเนาะแต่ละตาเราต้องดูว่าฝั่งตรงข้ามเล่นอะไรด้วยนะครับ แล้วก็มีเซอร์ไพรส์จีโอวานี่ผมก็ถือว่าดีนะ ตี 150 แต่ว่าเราใส่จีโอนี่ปุ๊บกลายเป็น 160 พวกดาร์กไลอ่ะที่แบบว่ามาตีปุ๊บอะเขาอาจจะแบบว่ามีเลือด 140 แต่เขาใส่ผ้าคลุมเป็น 160 ใช่ไหมครับ เราตีแบบนี้ไปก็สร้างเซอร์ไพรส์เขาก็แพ้ได้เลยนะครับทุกคน มันก็โอเคเหมือนกันนะทุกคน แต่แอบเล่นยากครับ แอบเล่นยากจริงๆต้องมิดที่ดีมากๆครับผมต้องพึ่งดวงเยอะมากจริง deck นี้นะครับ ครับทุกคน ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับอันดับที่ 1 ถึงอันดับที่ 8 เลยนะครับทุกคน เพื่อนๆก็ลองไปจัด deck เล่นได้นะครับผม 18 เทนเนอร์นะครับ มันจะเป็นฟิเซอร์พาวเกียร์ก็น่าเล่นทั้งคู่จริงๆครับผม ครับผมถ้าไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หน่อยนะครับทุกคน ถ้าเกิดตรงไหนผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ ได้อะไรเอ่ย เฮ้ย ซองฟรี มาดูกันนะครับผม น่าจะเงียบนะ บัตติโอดอนก็โอเคครับผม ขาดอีกใบหนึ่งไอ้ขาดอีกซองหนึ่ง อะไรเอ่ย เฮ้ย ทุกคน EX แน่เลย โลตอมก่อนเลยครับ โอเค เฮ้ย ไม่ได้ ตัวนี้ก็ยังดีครับผม <laughs> ได้1ดาว2ตัวเนาะ ผมขอนำเสนอ Over Top Up บริษัทเติมเกมมือถือราคาถูกสะดวกปลอดภัยมีเกมต่างๆให้เลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Pokemon TCG Pocket ROV TFT Genshin Impact Free Fire และล็อกเวอร์ชันต่างๆ แต่ละเกมจะมีโปรโมชั่นต่างๆมากมาย ยิ่งเติมมากยิ่งได้ส่วนลดมาก ทุนจดทะเบียนบริษัท 5 ล้านบาท เปิดมากกว่า 5 ปี โปรโมชั่นดีๆ สุดคุ้มและปลอดภัย และปลอดภัยต้อง Over Top Up เท่านั้น ลิงก์ Facebook Fanpage และ LINE อยู่ด้านล่างใต้คลิปนี้เลย